สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะก็จริงๆแล้ว ออกไปข้างนอกมานะคะ แล้วทีนี้กลับมากำลังจะไปอาบน้ำแล้วก็แบบเตรียมนอนนะคะ ก็เลย มาอัดคลิปนะคะ เป็นวิตามิน routine นะคะก็คือในชีวิตประจำวันเนี่ยกินวิตามินอะไรบ้างนะคะ คือวันนี้เหนื่อยมากรู้สึกง่วงมาก แล้วก็คือช่วงนี้นอนดึกมากนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามากๆนะคะ ก็มาอัปเดตวิตามินที่กินกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ที่ ทานอยู่ตอนนี้นะ ก็ตัวแรกเลยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องความขาวนะคะ ก็คืออันนี้นะ เป็นกูต้าพานาเซียนะคะ จริงๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะเห็นก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ ที่แบบว่าเคยอัดไปแล้ว ช่วงหนึ่งที่ตั้งแต่ลองกินนะคะแล้วก็กินมาเรื่อยๆนะคะ คือ สูตรใหม่เนี่ยเขาเพิ่มสารสกัดนะคะ เป็นสารสกัด 19 ชนิดนะ ก็จะมีพวกวิตามินซี มีซิงค์นะคะ มีมะขามป้อม มีเมล็ดองุ่น มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ทับทิม มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีพวกไกลซีนนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะทำงานร่วมกันนะคะ เป็นวิตามินเหมือนเป็นวิตามินรวมที่มีกลูตาไทโอนผสมอยู่นะคะแล้วก็จะทำให้ดูดซึมดีนะคะ เพราะว่าเป็นโมเลกุลแบบนาโนนะคะ ก็จะดูดซึมง่ายนะคะ ผิวก็จะละเอียดขึ้นไม่แห้งแตกนะคะ แล้วก็รวมถึงจะช่วยเรื่องความขาวแล้วก็ความใสขึ้นนะคะสำหรับสาวๆที่ อยากผิวใสนะคะ ก็อันนี้ก็โอเคนะแล้วก็1กล่องของเขานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ คือกินได้1เดือน แต่ว่ามันสามารถกินแบบ2 เม็ดต่อวันก็ได้นะคะ ก็เลยวันนี้มาอัดนะว่าแบบว่ากินอะไรก็กินตัวนี้มาเกือบ3 เดือนแล้วนะคะ ก็เห็นผลดีค่ะ ไม่ต้องทาครีมบ่อยนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวใสขึ้น แล้วก็ถึงแม้ว่าจะนอนดึกนะคะ หน้าก็จะไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ ว่าหน้าตามคลิปแต่งหน้านี่ก็โอเคอยู่นะคะ นะก็ อันนี้เป็นแผงแล้วก็กิน2 เม็ด ส่วนตัวกิน2 เม็ดนะคะ ก็จะกินไปพร้อมๆกันเลย ช่วงนี้กูต้าพานาเซียเขาขายดีนะคะ ก็เลย จะ ให้ไปสั่งแบบ เดี๋ยวจะแปะที่สั่งไว้ให้แล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาแบบว่า ส่งออกเยอะนะคะ ก็1กล่องกินได้30 วันเนี่ยราคา690 บาทนะคะ แล้วก็กินแล้วก็เห็นผลนะคะ ก็ถ้าสาวๆคนไหนหากูต้าอยู่ที่มีวิตามินตัวอื่นๆรวมอยู่ด้วยไม่ได้มีแค่กูต้าเพียวๆนะคะ ก็แนะนำกูต้าพานาเซียเลยค่ะ